ครับนี่ครับชุดนี้เป็นหลานแสนกลนะครับนี่ ผู้สองเมียสองนะครับคอกนี้ครับ พ่อเป็น มายากลนะครับลูกชายเจ้าแสนกลนะครับส่วนแม่นะครับ แม่เป็นอินทรีดำเสือดำเขาเทพเบอร์หนึ่งเจ็ดนะครับ เอ่อเป็นแม่ที่จ่ายลูกเก่งแล้วนะครับจ่ายลูกเก่งแล้วนะครับเอาไปก็ไม่ต้องลุ้นครับพ่อแม่นี้นะครับ มีแนวทางชุดพี่นะครับให้ชมนะครับก็ กลุ่มนะครับกลุ่มไลน์ผมจะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับเข้าไปศึกษาดูแนวทางได้นะครับกดเข้าไปในลิงก์สีฟ้านะครับส่วน ชุดนี้นะครับก็ราคาเบาๆนะครับ มีใบประวัติพร้อมคลิปปีกให้ชัดเจนครับ ตัวผู้จะอยู่ตัวนี้นะครับ สองตัวข้างหน้านะครับเป็นตัวผู้นะครับ ตัวแดงกับตัว ดำข้างหลังนะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับไก่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาดูได้นะครับที่บ้านนะครับครับ นี่ตัวผู้เป็นเยียเลยนะครับ ตัวที่หนึ่ง นี่แล้วก็ตัวข้างในนะครับ จับไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตัวผู้ครับเป็นเยียพวกนี้ครับ หลานแสนกลนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์จากเบอร์โทรนะครับ ทักมาได้เลยหรือว่าจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ